สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับ Channel Tarot ho99 นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกร ลัคนามังกร ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์นะคะ ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ประจำเดือนมิถุนายน 2565 นะ ต้องบอกก่อนทุกครั้งนะคะว่าการทำนายนี้คือการทำนายโดยทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าสถานการณ์เหตุการณ์เนี่ย อาจจะสลับฝั่งสลับฝ่ายเป็น vice versa เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณเนี่ยดูเพื่อเป็น guideline ในการใช้ชีวิตเท่านั้นนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มดูให้กับคนโสดชาวราศีมังกรลัคนามังกรกันก่อนเลยดีกว่าว่า ในช่วงเดือนมิถุนายน คนโสดชาวราศีมังกรลัคนามังกรชีวิตของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะขึ้นมาเป็นไพ่ สี่ถ้วย สี่ถ้วยเนี่ยคือการใช้ชีวิตของคุณค่อนข้างน่าเบื่อ ค่อนข้างเหมือนกับว่าอยู่กับที่อยู่แต่กับบ้านไม่ได้ออกไปไหนซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ไพ่สี่ถ้วยกับไพ่สิบดาบขึ้นมาคือการใช้ชีวิตของคุณนะคะ มันเหมือนติดอยู่แต่ในกรอบ อย่างเช่นถ้าหากว่าคุณทำงานคุณก็ ไปแค่การทำงานแล้วก็กลับบ้านไม่ได้ออกสังคมไม่ได้ไปเจอผู้คนไม่ได้ไปเจอใคร แต่ถ้าถามว่ามันมีคนแอบรักแอบชอบคุณไหมขึ้นมาเป็นไพ่มหาดเล็กดาบ นั่นหมายถึงมีคนแอบชอบค่ะ และเขาอาจจะอยู่ในวงสังคมของการเป็นเพื่อน หรือว่าคุณอาจจะต้องทำงานร่วมกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยค่ะ ในรูปแบบของการทำงานเป็นงานกลุ่ม ก็มีโอกาสที่เขาคนนั้นจะแอบรักแอบชอบคุณ เพราะว่าความสามารถของคุณเนี่ยที่ไป เข้าตาเขาหรือเรียกง่ายๆคือคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีสีสันในการใช้ชีวิตแต่เป็นคนทำงานเก่ง ซึ่งคนคนนั้นเขาอาจจะแอบชอบคุณอยู่ค่ะ แล้วก็ไพ่สเตรงค์เขาน่าจะแอบชอบมานานแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าคุณเรียนอยู่คุณก็จะมีเพื่อนที่เรียนด้วยกันนี่แหละค่ะแอบชอบ แต่ถ้าหากว่าคุณเป็นคนวัยทำงานก็อาจจะมีเพื่อนที่ตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว อยู่ในวัยทำงานแล้วเนี่ย เขามาแอบชอบคุณ ในช่วงเดือนมิถุนายนก็อาจจะยังอยู่ในรูปแบบของความสัมพันธ์แบบเพื่อนไปก่อน แต่เพียงแค่ว่าเขาอาจจะมีท่าทีการพูดคุยกับคุณมากขึ้นหรือการแสดงออกมากขึ้นว่าเขาเนี่ยรู้สึกดีกับคุณนะ ทีนี้เรามาดูต่อให้กับ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรที่มีคนคุยอยู่แล้วบ้างค่ะว่า ในช่วงเดือนมิถุนายน ชาวราศีมังกรที่มีคนคุยความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Wheel สถานการณ์มันอาจจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่คุณไม่สามารถคาดเดาได้หรือว่าไม่สามารถควบคุมได้นั่นเองค่ะ นั่นก็คือการที่ว่า คุณเองอาจจะเริ่มตกหลุมรักกันมากขึ้น จากที่ก่อนหน้านี้อาจจะแค่รู้สึกว่าอยากคุยไปงั้นๆแหละ ไม่ได้คาดหวังอะไรมาก แต่ในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ มันจะเป็นเดือนของการตกหลุมรักกันแบบจริงๆจังๆ มันมีแนวโน้มที่ต่างฝ่ายต่างหลงรักกันตกหลุมรักกันแบบจริงจังแบบที่ไม่สามารถห้ามใจตัวเองได้ ก็มีแนวโน้มที่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยจะได้เข้าใกล้กันมากขึ้น ถ้าหากว่าคุณอยู่ห่างไกลกันก็มีโอกาสได้มาเจอกันได้มาสานสัมพันธ์กัน แล้วก็มีโมเมนต์หวานๆร่วมกันค่ะ ส่วนคนที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะ คนที่มีคู่มีความรักที่ดีอยู่แล้ว ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่แห่งการเฉลิมฉลองนะคะ นั่นหมายถึงจะมีข่าวดีเกิดขึ้นสำหรับคุณ นั่นก็คืออาจจะมีการเดินทางไปพบเจอการเข้าสังคมร่วมกันเป็นกลุ่มอย่างเช่น การที่คุณอาจจะได้เปิดตัวกับครอบครัวของเขาหรือกลุ่มเพื่อนฝูงของเขานั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสเดินทางไปไหนมาไหนด้วยกันในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ คราวนี้เรามาดูต่อให้กับชาวราศีมังกรและลัคนามังกร ที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์กันบ้างดีกว่านะคะ ไหนดูซิว่าในอดีตที่ผ่านมา ชาวราศีมังกรลัคนามังกรคุณเจอเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เช่นไรมาบ้าง ไพ่ใบแรกนะคะ ขึ้นเป็นไพ่มหาเล็กไม้เท้า ไพ่หนึ่งถ้วย สองดาบ เหมือนคุณไปตกหลุมรักใครแบบกระทันหันนะในช่วงที่ผ่านมา ทั้งๆที่ตัวคุณเองก็อาจจะมีคนคุยอยู่แล้วด้วยนะ ทีนี้ไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมานะคะ นั่นหมายถึง มันเป็นช่วงเวลา ของความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างหวือหวา หรือว่าไปเจอใครสักคนหนึ่งแล้วต่างฝ่ายต่างตกหลุมรักกัน แล้วเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างหวือหวาเลยค่ะในช่วงที่ผ่านมา แต่มันก็เหนื่อยไปด้วยในเวลาเดียวกัน ที่เหนื่อยเนี่ย เพราะว่าไพ่เจ็ดดาบมันเหมือนกับว่าทั้งคู่อาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องแอบคุยกัน ความสัมพันธ์ไม่สามารถเปิดเผยได้ โดยเฉพาะการเปิดเผยกับวงสังคมเพื่อนร่วมงานเนี่ยไม่สามารถเปิดเผยได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีมังกรและลัคนามังกรคุณอาจจะข้องเกี่ยวกับชาวราศีมังกรด้วยกันเอง แล้วก็ชาวธาตุน้ำเป็นพิเศษนะคะ มีเกณฑ์ที่ต่างฝ่ายต่างมีคนคุยแต่ก็ มาตกหลุมรักกัน รู้สึกดีต่อกัน แล้วก็ดูเหมือนจะเป็นความรู้สึกดีที่หักห้ามใจตัวเองไม่ได้ด้วย แต่ความสัมพันธ์ก็ไม่สามารถเปิดเผยได้ไพ่เจ็ดดาบ ต้องคุยกันแบบลับๆ คุยกันเป็นความลับไม่สามารถเปิดเผยได้ในอดีตที่ผ่านมา พอมาดูสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ห้าถ้วย มันเหมือนอยู่กับความเสียใจ ความผิดหวัง หรือว่าความเศร้าใจ เพราะว่าไพ่สี่เหรียญ นานวันไปคุณก็เริ่มรู้สึกหวงแหนความสัมพันธ์นี้มากขึ้น จนไม่อยากจะปล่อยมือกับความสัมพันธ์นี้อะแต่ทีนี้เนี่ยไพ่ The Devil อะค่ะ คืออีกฝ่ายหนึ่งอะ เขาก็มีคนของเขา คุณเองก็อาจจะมีคนคุย ไพ่ The Devil ขึ้นมาคือคุณเองอาจจะรู้สึกว่าไม่อยากเดินเข้าไปในทางนี้ ไม่อยากทำผิด หรือว่าไม่อยากเข้าไปข้องเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ แต่ก็ห้ามใจตัวเองไม่ได้อะมันก็เลยอยู่ในความรู้สึกที่เฟลมากๆ เสียใจมากๆ เพราะว่าไม่รู้จะปล่อยมือกับความสัมพันธ์นี้ยังไงดี ความรู้สึกของคุณณปัจจุบันเนี่ยไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่3เหรียญ คุณพยายามแบกความรู้สึกของตัวเองให้ไปในทิศทางของการเป็นเพื่อนกัน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมเที่ยว หรือเพื่อนคุยก็ตาม คุณพยายามแบกทิศทางอารมณ์ความรู้สึกของคุณให้เป็นไปในทิศทางนั้น แต่ก็ดูเหมือนกับว่า คุณรู้สึกว่าคุณเลือกไม่ได้ คุณหาทางแก้ปัญหานี้ไม่ได้ แล้วก็เลือกไม่ได้ จะให้เขาเป็นเพื่อนก็ทำไม่ได้ จะให้เขาเป็นแฟน เป็นคนรัก ก็ทำไม่ลง ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่7ถ้วยนั่นคือความคิดฟุ้งซ่าน เลือกไม่ได้สักอย่าง ตัดสินใจไม่ได้สักอย่าง แล้วก็ คุณคาดหวังว่า ในใจลึกๆเนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่ The World คือคุณคาดหวังว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยหรือสถานการณ์ที่กำลังเป็นปัญหาว้าวุ่นใจของคุณเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี นั่นคือสิ่งที่คุณคาดหวัง แต่สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยคือคุณเลือกไม่ได้ว่าจะไปทางไหนดี คราวนี้เรามาดู energy ในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดของชาวราศีมังกรลัคนามังกร กับคนคนนั้นกันค่ะว่าทั้งคู่รู้สึกยังไงต่อกัน ขอดูหน่อยค่ะว่าชาวราศีมังกรลัคนามังกร คุณรู้สึกยังไงกับเขาคนนั้น ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่หนึ่งดาบ The Sun คุณอยากเลือกเขามากเลยอะไพ่ Ace of Swords กับไพ่ The Sun ขึ้นมา คุณอยากเลือกเขามากเลยอะแต่คุณไม่สามารถพูดออกไปได้ เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาอาจจะมีความเป็นเด็ก รวมถึงมี เจ้าของหรือว่ามีใครอีกคนที่เขามีพันธะติดค้างอยู่ด้วยอยู่แล้วอะค่ะ ตัวคุณเองเนี่ยไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ใบนี้คือจำยอมที่ต้องทนถอยออกมา ตัวคุณเองเนี่ยเหมือนยอมรับกับสถานการณ์ณปัจจุบันแหละว่าคุณหลงรักเขา คุณอยากเลือกเขา แต่ก็ยังจำเป็นต้องเดินออกมา เพราะว่า ไพ่ขึ้นมา เป็นไพ่7เหรียญนั่นหมายถึงคุณอยากไปต่อ แต่ก็รู้ดีว่าการไปต่อมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา เพราะว่า ความสัมพันธ์นี้เปิดเผยก็ไม่ได้ ชัดเจนก็ไม่ได้ เลือกก็ไม่ได้ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างมีพันธะนั่นเองค่ะ ก็เรียกง่ายๆว่ารักแต่ก็ต้องยอมเข้าใจแล้วก็ถอดใจนั่นเอง ส่วนความรู้สึกของเขาคนนั้นนะคะ ไหนดูซิว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Hermit สี่ดาบ The Star แล้วก็8ดาบ ขอไพ่ขยาย8ดาบหน่อยค่ะว่าเขากำลังอึดอัดใจในเรื่องอะไร The High Priestess คือเขาเองก็รู้สึกไม่แตกต่างจากคุณเลย คือเขาก็รู้สึกผูกพันกับคุณน่ะ คุยกันแล้วมันมีความรู้สึกว่าคุณเป็นที่พึ่งให้กับเขาได้ แรกๆเนี่ยมันอาจจะเป็นอยู่ในสถานะของการที่ว่าเป็นพี่ที่ดี เป็นพี่น้องที่ดี เป็นเพื่อนที่ดี แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันเกิดความช่วยเหลือกัน มันมีความผูกพัน มันมีการคาดหวัง และในตอนนี้เขากำลังรู้สึกอึดอัดใจกับท่าทีของคุณที่มันเงียบไป หรือท่าทีของคุณที่มันเปลี่ยนไปมันนิ่งกว่าเดิม ซึ่งมันทำให้เขารู้สึกทำตัวไม่ถูก เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ย อาจจะไม่ได้คาดหวังถึงการที่ว่าขนาดที่จะไปเป็นแฟนอะไรขนาดนั้นหรอก เขาแค่คาดหวังว่าจะยังได้คุยกันในทุกๆวัน แต่ณตอนเนี้ยเขากำลังมองว่าคุณเปลี่ยนไป การพูดคุยก็เลยดูเหมือนกับว่าค่อนข้างอึดอัดใจ แล้วก็กลัวว่าจะไม่สามารถพูดคุยกันต่อไปได้ด้วย คราวนี้เรามาดูบทสรุปให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรที่มีประเด็นกันค่ะ ว่าจะเป็นยังไงต่อไป ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Magician 5ไม้เท้า ความสัมพันธ์นี้ยังต้องคุยกันค่ะ แล้วก็ยังอยู่ในความรู้สึกที่ว่าไม่ชัดเจนทางด้านความรู้สึกก็คืออาจจะคุยกันข้องเกี่ยวกันในเรื่องงานหรือเรื่องต่างๆ เรื่องอื่นๆที่ไม่ใช่เชิงชู้สาว แต่ในใจมันถลำลึกไปแล้วค่ะ ก็ไม่สามารถที่จะเปิดเผยความรู้สึกภายในใจให้แก่กันรับรู้ได้ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขายังกลับมาคุยกัน แต่มันถึงทางตันมันไปต่อไม่ได้ค่ะ มันคบหาเป็นแฟนไม่ได้ ก็อยู่ในรูปแบบที่ว่า เหมือนอกหักตั้งแต่ยังไม่เริ่มนะคะ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ คราวนี้เรามาดูคำแนะนำให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรกันค่ะว่าไพ่อยากบอกอะไร ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ป่วย ไพ่แต่งงาน แล้วก็ไพ่แก้วตาดวงใจ ขอไพ่ขยายนิดนึงค่ะว่าไพ่แต่งงานกับไพ่แก้วตาดวงใจขึ้นมาทำไม ไพ่ช่วยเหลือ ไพ่บอกว่าความสัมพันธ์นี้มันเริ่มกันผิดที่ผิดทางแล้วค่ะ เพราะว่า คุณเองก็อาจจะมีคนที่คุยอยู่แล้ว เขาเองก็อาจจะมีเจ้าของแล้ว คุณทั้งคู่มาเจอกันในช่วงเวลาที่มันผิดที่ผิดทางไปหน่อย เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้มันเหมาะกับการอยู่ใน ฐานะของการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เป็นมิตรที่ดีช่วยเหลือซึ่งกันและกันน่าจะดีกว่า ไว้รอเวลาที่มันเข้าที่เข้าทางหรือว่าถูกต้องถูกเวลาแล้ว ถ้าหากว่าเป็นคู่กันก็น่าจะได้กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง นี่คือบทสรุปของชาวราศีมังกรลัคนามังกรในช่วงเดือนมิถุนายน 2565 นะคะ สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วก็ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวเราจะทิ้ง LINE Official ไว้ใต้คลิปนะคะ สามารถแอดไลน์ทักทายกันเข้ามาสอบถามคิวหรือรายละเอียดในการดูดวงได้นะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ